เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในบรรยากาศที่วุ่นวายสุดๆ ของห้องฉุกเฉินเนี่ย ทีมแพทย์และพยาบาลเขาตัดสินใจกันยังไงว่าใครจะได้เจอหมอก่อน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังระบบการคัดแยกผู้ป่วย ที่ทุกการตัดสินใจมีความเป็นความตายเป็นเดิมพันกันครับ นี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุดที่ทีมในห้องฉุกเฉินต้องตอบให้ได้อยู่ตลอดเวลา ท่ามกลางความกดดันและความโกลาหลทั้งหมด ใครกันแน่ที่ต้องได้รับการรักษาก่อน เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจระบบที่เรียกว่า ESI ก่อน จากนั้นจะไปดูรายละเอียดในแต่ละระดับ ตั้งแต่ระดับที่วิกฤตสุดๆ ชี้เป็นชี้ตายกันเลย แล้วก็จะไปดูกลุ่มที่ใช้กฎของทรัพยากรในการตัดสิน ซึ่งเราจะมาดูกันว่าไอ้คำว่าทรัพยากรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่า เรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความโกลาหลวุ่นวายของห้องฉุกเฉินเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีระบบที่มีเหตุมีผลมาก ๆ ซ่อนอยู่ครับ ระบบที่ว่านี้เรียกว่า triage หรือการคัดแยกผู้ป่วย ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญเลยครับในการจัดลำดับความเร่งด่วน เป้าหมายของมันเรียบง่ายมากครับ แต่สำคัญแบบสุด ๆ เลยก็คือทำยังไงก็ได้ ให้มั่นใจว่าผู้ป่วยที่อาการหนักที่สุด วิกฤตที่สุด จะต้องได้รับการรักษาก่อนคนอื่นเสมอ ต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือระบบ ESI ทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะถูกย่อยลงมาเหลือแค่คำถาม 4 ข้อหลักๆ ที่ต้องตอบเรียงตามลำดับเลยคำตอบของคำถามเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่จะบอกเราได้ว่าผู้ป่วยคนนี้ควรจะถูกจัดอยู่ในความรุนแรง 1 ใน 5 ระดับไหน เรามาเริ่มกันที่ระดับที่เดิมพันสูงที่สุดกันก่อนเลยครับ ระดับ 1 และ 2 ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าชี้เป็นชี้ตายกันเลย ทุกวินาทีมีค่ามากๆครับ นี่คือเคสที่วิกฤตที่สุดแล้วครับ ผู้ป่วยในกลุ่มนี้คือคนที่กำลังจะเสียชีวิตอยู่ตรงหน้า และต้องการการช่วยเหลือแบบทันทีทันใด เพื่อยื้อชีวิตเอาไว้ พวกเขารอไม่ได้เลย แม้แต่วินาทีเดียวก็รอไม่ได้ครับ พอพูดถึงการช่วยเหลือเนี่ย มันคือการลงมือทำแบบทันทีทันใดเลยนะครับ เพื่อยื้อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการปั๊มหัวใจหรือ CPR ตอนที่หัวใจหยุดเต้น หรือการฉีดยาอย่างนาล็อกโซน เพื่อแก้พิษยาเกินขนาด หรือแม้แต่การใส่ท่อช่วยหายใจ ทั้งหมดนี้คือการแข่งกับเวลาอย่างแท้จริงครับสำหรับระดับ 2 เนี่ยต้องบอกว่าผู้ป่วยยังไม่ได้อยู่ในภาวะที่กำลังจะเสียชีวิตทันทีนะครับ แต่พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงสูงมาก อาการอาจจะทรุดลงอย่างรวดเร็วจนน่ากลัวได้ทุกเมื่อ พูดง่ายๆคือเป็นกลุ่มที่ปล่อยให้รอนานไม่ได้เด็ดขาด ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆของระดับ 2 ก็คือ เขาใช้สัญญาณชีพเนี่ยแหละครับเป็นตัวจับเลย ลองดูในตารางนะครับ จะเห็นว่ามีเกณฑ์ตัวเลขของอัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจที่ชัดเจนเลย และที่น่าทึ่งก็คือ ค่าพวกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากตามอายุของคนไข้ อย่างในเด็กเล็กๆ มากๆ หัวใจอาจจะเต้นเร็วถึง 180 ครั้งต่อนาทีถึงจะเรียกว่าผิดปกติ ซึ่งนี่แหละครับ คือวิธีที่ช่วยให้ทีมแพทย์มองเห็นสัญญาณอันตรายได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เอาล่ะครับ พอเราผ่าน 2 ระดับแรกที่ชี้เป็นชี้ตายมาได้แล้ว และประเมินแล้วว่าผู้ป่วยไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิตแบบทันทีทันใด ทีนี้กฎของเกมจะเปลี่ยนไปเลยครับ เกณฑ์การคัดแยกจากนี้ไปจะขึ้นอยู่กับคำคำเดียวเลยคือ ทรัพยากร มาเริ่มกันที่ระดับ 3 นะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่คาดว่าจะต้องใช้ทรัพยากรทางการแพทย์ตั้งแต่ 2 อย่างขึ้นไป ลองนึกภาพคนไข้ที่มาด้วยอาการปวดท้องรุนแรงนะครับ พอมาถึงอาจจะต้องเจาะเลือดส่งตรวจ อันนี้นับเป็นทรัพยากรที่ 1 แล้วก็อาจจะต้องให้น้ำเกลือหรือยาทางเส้นเลือด อันนี้นับเป็นทรัพยากรที่ 2 เห็นไหมครับ 2 อย่างแล้ว ก็จะถูกจัดเป็นระดับ 3 ทันที หรืออาจจะต้องทำอัลตราซาวด์เพิ่มอีกก็ได้ ส่วนระดับ 4 นี่ง่ายกว่าเยอะเลยครับ คือกลุ่มที่คาดว่าจะต้องการทรัพยากรแค่อย่างเดียวเป๊ะๆ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดก็คือ คนที่ข้อเท้าแพลงมา สิ่งที่ต้องทำก็คือการเอ็กซเรย์เพื่อดูว่ากระดูกหักหรือเปล่า การเอ็กซเรย์นี่แหละครับ คือนับเป็นทรัพยากรหนึ่งอย่าง แล้วก็มาถึงระดับสุดท้ายครับ ระดับ 5 กลุ่มนี้คือกลุ่มที่คาดว่าไม่ต้องใช้ทรัพยากรอะไรจากห้องฉุกเฉินเลย อย่างเช่นคนที่มาเพราะโดนยุงกัดแล้วมีผื่นคันเล็กน้อย สิ่งที่ต้องการอาจจะเป็นแค่การตรวจดูแผลและรับใบสั่งยาแก้แพ้ ไปซื้อยา ซึ่งการกระทำแบบนี้ไม่นับเป็นทรัพยากรในระบบนี้ครับ ทีนี้ล่ะครับ มาถึงหัวใจสำคัญที่ใช้แยกระดับ 3 4 และ 5 ออกจากกันเลย นั่นก็คือคำว่า ทรัพยากร มันคืออะไรกันแน่ เพราะคำจำกัดความของมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคิดนะครับ และเป็นกุญแจสำคัญของระบบนี้เลย ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ นะครับ ทรัพยากรก็คือการกระทำอะไรก็ตามที่มันมากกว่าการที่หมอหรือพยาบาลเดินมาคุย ซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายเบื้องต้น ถ้าต้องมีการใช้อุปกรณ์ที่ซับซ้อน หรือต้องใช้เวลาของบุคลากรอย่างมีนัยสำคัญเพื่อทำการตรวจหรือรักษาเนี่ย นั่นแหละครับ ทรัพยากร ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจและอาจจะทำให้หลายคนงง ลองดูนะครับ การเจาะเลือดส่งแลบนับเป็นทรัพยากร การเอ็กซเรย์นับ การให้ยาทางเส้นเลือด นับ แต่การให้ยาเม็ดกลับไปกิน ไม่นับ การทำความสะอาดแผลธรรมดาธรรมดาไม่นับ หรือแม้แต่การใส่เฝือกอ่อน การให้ไม้ค้ำยันก็ไม่นับเป็นทรัพยากรครับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ การเข้าเฝือก การใช้ไม้ค้ำยันเนี่ย ทำไมถึงไม่ถูกนับเป็นทรัพยากรได้ล่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลที่ฉลาดมาก ๆ ซ่อนอยู่ข้างหลังครับ เหตุผลมันง่ายและสมเหตุสมผลมากเลยครับ ก็เพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ อย่างคนที่ข้อเท้าแพลงเนี่ย เขาถูกจัดเป็นระดับ 4 ไปแล้วไงครับ เพราะพวกเขาต้องการทรัพยากรที่สำคัญกว่า นั่นก็คือการเอ็กซเรย์เพื่อวินิจฉัยอาการบาดเจ็บ ดังนั้นระบบมันได้ทำงานของมัน คัดแยกคนไข้ออกมาอย่างถูกต้องแล้ว จากการตรวจวินิจฉัย ไม่ใช่จากอุปกรณ์ที่ให้ทีหลัง พอเราเห็นภาพรวมของระบบทั้งหมดนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือ แล้วทำไมการทำความเข้าใจเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราทุกคนล่ะครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับเบื้องหลังระบบที่ดูเหมือนเป็นตรรกะเป๊ะๆเนี่ยมันคือคนครับ คือบุคลากรทางการแพทย์ที่มีประสบการณ์ ที่ต้องใช้ความรู้และความเด็ดขาดในการตัดสินใจเรื่องเป็นเรื่องตายอย่างรวดเร็วภายใต้ความกดดันมหาศาล เพื่อบริหารความเสี่ยงและที่สำคัญที่สุด คือเพื่อช่วยชีวิตคน เพราะฉะนั้นการรอคอยในห้องฉุกเฉิน มันไม่ใช่การรอคิวแบบไร้เหตุผล หรือเกิดขึ้นแบบสุ่มๆนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของระบบที่ผ่านการคิดและปรับจูนมาอย่างดีที่สุดแล้ว ซึ่งออกแบบมาเพื่อปกป้องชีวิตของคนที่อยู่ในภาวะเสี่ยงที่สุดก่อนเสมอครับ